สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่อง penbot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Basic Relational Database นะคะ ก่อนอื่นก็จะพูดถึงเรื่อง Type of Data นะคะ ก็ Type of Data เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบตามที่เพื่อนๆเห็นบนหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็คือ Structure ซึ่งเป็นตัว Data ที่มีแบบแผนชัดเจนนะคะ แล้วก็ Unstructured Data ก็คือพวกที่ไม่ได้มีตัว pattern ชัดเจนกับตัว semi structure ที่มี pattern บ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้เพนเอารูปภาพมาจากตัว astera.com นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์เพื่อดูบทความเต็มๆของเขาได้นะคะ เดี๋ยวเพนจะแจกสไลด์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube นี้ด้วยนะคะ อันนี้เพนก็เอาตัวอย่างของ semi structure นะคะ ที่ทำให้อ่านง่ายขึ้นมาให้ทุกคนลองดูให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไฟล์เสียงหรือว่าจดหมายนะคะ ที่เป็นอีเมล หรือว่าตัวไฟล์ document นะคะ มันถึงเป็น semi structure ได้ใช่ไหม อันนี้ก็คือเอามาให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดใช้ Power Automate Desktop อ่านค่าจากตัว email Outlook หรือว่าเอา Power Automate Desktop อ่านค่าจากไฟล์ในโฟลเดอร์เนี่ย เราจะได้ค่าที่เป็น property แล้วก็ value ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะคะ อย่างกรณีที่เราอ่านตัว Outlook ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดอันไหนเป็นค่าว่างก็จะเป็น square bracket แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดอันไหนมันมีค่าเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลอยู่แบบนี้นะคะ ส่วนกรณีที่เป็นไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ถ้าเกิดเราไป get ไฟล์มันก็จะได้พวก full name name extension นะคะ แล้วก็เป็นพวกค่าต่างๆ อย่างเช่นสร้างขึ้นเมื่อไหร่ มีการแก้ไขเมื่อไหร่เป็นต้นนะคะอาจจะรวมถึงเรื่องของการถูกซ่อนไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ส่วนทางด้านขวามืออันนี้เพนลองยกตัวอย่างการเปิดเพลงในโปรแกรม iTunes นะคะ ถ้าเพนเปิดเพลงใน iTunes เนี่ยมันจะมีข้อมูลให้เราดูนะคะ อย่างเช่น เพลงนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ นักร้องเป็นใครอยู่อัลบั้มไหน หรือว่ามีเรื่องของช่องนะคะ ว่าเป็นเพลงประเภทอะไรนะคะ เป็นเพลงที่ปล่อยในปีไหนนะคะ เป็นเพลงที่เท่าไหร่จากที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของเรตติ้งหรือการกด favorite ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะก็จะให้ดูตัวรูปภาพเนาะ รูปภาพเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้จากหลาย ๆ อุปกรณ์นะคะ อย่างเช่นซ้ายมือสุดก็จะเป็นภาพจาก Canva นะคะ ตรงกลางอันนี้เป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ทางด้านขวามือจะเป็นรูปภาพจากกล้องถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็สังเกตว่าถ้าเป็นภาพจาก Canva นะคะ ก็จะมีเรื่องของ dimension นะคะ กว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่นะคะ มี bit depth เป็นยังไง ในขณะที่ถ้าเกิดเราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ resolution เพิ่มขึ้นมานะคะ ว่า dot per inch ของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้กล้องถ่ายรูปเลยเนี่ย ก็จะมีเรื่องของใช้กล้องรุ่นอะไร เป็นยี่ห้อไหนนะคะ รูรับแสงเท่าไหร่ ความไวแสงเท่าไหร่นะคะ shutter speed เท่าไหร่เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดู structure data นะคะ structure data เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่มี property นะคะเหมือนกัน อย่างกรณีนี้ก็จะเป็น ID first name last name email แล้วก็ address นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางที่มีการ normalize มาแล้วนะคะ สามารถไปอ่านตัวบทความเต็มๆได้ที่ Microsoft Learn นะคะ อันนี้เพนแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกัน สามารถคลิกที่ตรงนี้ไปที่เว็บไซต์ได้เลย ถัดไปก็จะเป็น semi structure data นะคะ เขาบอกว่า data ที่มี structure บ้าง แต่ว่าก็จะอนุญาตให้บางส่วนนะคะ มันมีความแตกต่างอยู่ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ เพนวงสีส้มๆเอาไว้ให้ดู กรณีที่เป็น contact นะคะของ customer ที่ 1 เขาจะมี contact 2 ที่นะคะ ก็คือ home ที่ 1 แล้วก็อีเมลที่ 1 ในขณะที่ customer 2 นะคะ เขาจะมีแค่อีเมลอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ไปลองอ่านในบทความของ Microsoft ได้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ unstructured data นะคะเขาก็ยกตัวอย่างมาว่าอย่างเช่น document image audio video data แล้วก็ binary file นะคะ ก็ตามรูปภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้เลย ถัดไปเราจะมาพูดถึงเรื่อง Database นะคะ เรื่อง Database เนี่ยจริงๆ ต้องบอกว่าเพนก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากนะคะอยากให้ทุกคนไปดูที่วิดีโอที่เพนแปะไว้ตรงนี้นะคะ Entity Relation Diagram นะคะ อันนี้สอนดีมากๆ เพนสรุปมาจากตรงนั้นแหละ แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ แต่อยากให้ไปฟังต้นทางนะคะ เพราะว่าเขามีการทำพวกแอนิเมชันอะไรไว้แบบดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า Database เนี่ยเป็น collection ของ information ที่ทำให้จัดการได้อย่างง่ายนะคะ ก็จะมีเรื่องของการ storage หรือว่าจัดเก็บนะคะ management การจัดการ อัปเดตนะคะก็คือทำให้มันทันสมัยอยู่เสมอเนาะ แล้วก็ retrieval ก็คือสามารถดึงเอามาใช้ได้นะคะ ทีนี้พอมันพูดถึงคำว่า information เนี่ยเห็นก็นึกถึงตัวโมเดลตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า DIKW Pyramid นะคะ ที่คิดค้นโดย Danny Wallace ที่เขาบอกว่า Data เนี่ยมันคือข้อมูลดิบนะคะ แล้วก็ Information เนี่ยมันคือข้อมูลที่ผ่านการจัดเรียงให้เป็นระบบระเบียบมาแล้วทำให้เกิดความหมายขึ้นมานะคะ แล้วก็มันถึงจะไป step ที่เป็น knowledge ซึ่งเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจจากการสังเกตและวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ wisdom ก็คือสามารถพัฒนาเป็นองค์ความรู้ให้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ อันนี้ก็มีแปะเอาไว้ให้ในหน้าถัดไปนะคะ เรื่องของ DIKW นะคะ อันนี้เอามาจากตัวเว็บไซต์ Dataholic นะคะ สามารถคลิกตรงนี้ก็จะไปที่ตัว Facebook นะคะ ที่ทางเจ้าของเพจเขาทำอินโฟกราฟิกตัวนี้ไว้นะคะ ก็ลองไปอ่านดูว่าการที่เราจะบอกว่าอยากทำให้องค์กรของเราเป็น Data Driven Organization หรือว่า AI Driven Organization เนี่ย มันจะไม่เกิดเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีข้อมูลนะคะ อยู่ในรูปแบบที่ไม่ได้เอามาใช้งาน อย่างเช่น ยังเป็นแบบข้อมูลกระดาษอยู่ในแฟ้มที่เป็นแฟ้มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มาทำการ digitize เพื่อให้มันกลายเป็นดิจิตอลแล้วก็ถึงจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้ใน step ที่สูงขึ้นนะคะ ทีนี้ก็อยากให้ดูนิยามของเรื่อง Data Driven Organization Maturity สักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครยังอยู่ที่step แรก ซึ่งเป็นเรื่องของ Data Chaotic นะคะ ยังมีความชุลมุนวุ่นวายของข้อมูลอันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าอยากจะทำ Data Driven หรือว่า AI Driven Organization นะคะ มันจะยังไม่เกิดถ้าเกิดข้อมูลเรายังเป็นรูปแบบที่กระจัดกระจายอยู่ในกระดาษนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของ Data Proficient ก็คือมีความเชี่ยวชาญด้านข้อมูลนะคะ ก็คือเริ่มมีมาตรฐานการกำหนดข้อมูลการออก report ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็step ที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ Data Savvy ที่มีความฉลาดด้านข้อมูลมากขึ้นนะคะ ก็คือมีการเอาข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในองค์กรนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะมีdashboard ที่เอาไว้ดูว่าเราควรจะทำยังไงต่อไป มีการ predict อะไรใด ๆ เป็นต้นนะคะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น Data Driven การขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะคะก็คือจะมีการฝังข้อมูลการใช้ข้อมูลในการทำงานทุกเรื่องขององค์กรนะคะก็อันนี้เป็นเรื่องของ Data Driven Organization Maturity นะคะจริงๆเรื่องของ AI ก็จะมีเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ทีนี้ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เพนพูดถึงคำว่า digitize ไปเนาะมันจะมีคำว่า digitization digitalization แล้วก็ digital transformation อันนี้เพนเอามาจาก True Digital Academy นะคะก็อยากให้ทุกคนลองคลิกเข้าไปอ่านดูนะคะว่าแต่ละอันมันคือยังไง แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากให้ทุกคนดูที่เรื่องของการทำ Digitize ก็คือการเปลี่ยนความเป็นอนาล็อกต่างๆ ให้กลายเป็นดิจิตอลนะคะ อันนี้จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น การที่เรา มีข้อมูลในกระดาษ ถ้าเราเอาไปเปลี่ยนมันเป็นแอปพลิเคชันในอนาคตเราก็สามารถที่จะทำให้มันเป็น automation ได้แบบ full loop มากขึ้นเป็นต้นนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของข้อมูลกันนะคะ อันนี้ก็เพนมีไปถาม ChatGPT ไว้ในลิงก์นี้นะคะ ในเอกสารที่เพนแจกให้นะคะ ตัวไหนที่มันมีขีดเส้นใต้กับมีรูปลิงก์อันนี้สามารถกดได้เนาะ ถ้าเกิดคลิกไปมันก็จะพาไปที่ตัว ChatGPT นะคะ อันนี้เพนเคยถาม ChatGPT ไว้นะคะ ลองให้เขาแบบอธิบายเรื่องของ Compact Table Relational Database อะไรเงี้ย ก็ลองไปอ่านดูได้นะคะ อันนี้เพนแชร์ไว้ให้ในตัว document ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เพนให้ ChatGPT นะคะเขาช่วยอธิบายเรื่องของตารางเนาะ ซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นตารางที่มีความ simple นะคะ ก็คือเรียบง่ายนะ flat structure แล้วเขาก็มีการรวมข้อมูลอยู่ แต่ว่าอยากจะให้สังเกตสักนิดนึงนะคะว่า customer name เนี่ยมันมีการซ้ำอยู่นะ อย่างเช่น Alice Smith เนี่ยซึ่งมี Alice Smith ตรงนี้นะคะที่ order 1001 กับตัว 1003 แล้วก็อันนี้นะคะมันไม่มีค่าที่ distinct distinct ก็คือเหมือนแบบเป็นค่าที่มีความ unique แล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่เหมาะกับการเอาไปทำ complex query หรือว่าทำการ scale ได้นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นตัว Data ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยการทำ Excel เก็บข้อมูลที่มันเป็นแบบ line item จริงๆนะคะแบบ order ที่ 1 มีใครอะไรยังไง อันเนี้ยจะยังเป็นลักษณะของ compact table ทีนี้นะคะเราอยากให้มาดูเรื่องของ relational database นะคะถ้าเกิดเทียบกันกับหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยที่แบบว่าเอ้ยมี order 1 2 3 4 แล้วก็มีชื่อคนอยู่ซ้ำๆนะคะ เราจะมาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของ relational database example นะคะ อันนี้เราก็จะมีข้อมูลของลูกค้านะคะที่เก็บแยกไว้เลยว่าคุณอลิสสมิธนะคะเป็น ID 1 คุณบ๊อบจอห์นสันเป็น ID 2 คุณคารอลเดวิดเป็น ID 3 นะคะแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่าเบอร์โทร แล้วก็ถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของ product table นะคะว่าเรามีสินค้านะคะเป็นเบอร์ 101 102 103 104 ที่เป็นเรื่องของแล็ปท็อปสมาร์ทโฟน wireless keyboard แล้วก็มอนิเตอร์แล้วก็มีราคาตามนี้นะคะ แล้วก็ตัว order table นะคะเราก็จะใช้เป็นตัวโค้ดนะคะว่า order ที่ 1001 นะคะมี customer ID คือเลข 1 เลข 1 ก็คือคุณอลิสมิธเนาะคุณอลิสมิธสั่งอะไรสั่ง 101 ก็คือแล็ปท็อปนะคะสั่งอะไรก็คือสั่งจำนวนเท่าไหร่นะคะก็คือสั่งไป 1 ราคา 1,000 นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ relational database นะคะ ทีนี้อยากให้ดูเรื่องของประเภทของ Database กันด้วยนะคะ จริงๆ วันนี้เราโฟกัสที่ relational database นะคะ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เพนบอกว่าการที่ลูกค้าสั่งสินค้าเนี่ย เราไม่ควรจะเก็บเป็น Compact table นะคะ ที่เป็นแบบเหมือน Excel ที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน เราอยากให้เก็บเป็นเหมือนตารางของ customer ตารางของ product ตารางของ order นะคะ แล้วก็อันนี้มันจะมีเอาไปรวมเป็นตัว line item แล้วก็กรณีทางด้านขวามือที่วันนี้จะไม่ได้พูดถึงนะคะ เป็น non relational database ซึ่งก็จะมีเรื่องของ key value นะคะ อันนี้จะเป็น product key value นะคะ มีเรื่องของ document นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น customer key document นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ column family นะคะ ก็จะมีแบบ customer ก็จะมีแยกออกมาเป็น name เป็น address product ก็จะมีแยกเป็น name เป็น price นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ graph กรณีของพวก Data พวกนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ เพนแปะตัว Microsoft Learn เอาไว้ให้ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครจะไปสอบพวก DP 900นะคะ ก็ลองไปอ่านข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ มันจะมีให้ศึกษาค่อนข้างเยอะ ทีนี้นะคะเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่า Database มันหน้าตาประมาณไหน มันก็หน้าตาแบบที่คล้ายๆ กับที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะมีตาราง customer order line item แล้วก็ product นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูกรณีที่เป็น spreadsheet เนาะ spreadsheet ก็ให้นึกถึงอันที่ ChatGPT เขายกตัวอย่างก็ได้นะคะว่าเออมันไม่มีค่าที่ distinct ก็คือแบบลูกค้าชื่อโจก็มีโจอยู่เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นโจคนเดียวกันด้วยนะคะแต่ว่าเขาอาจจะสั่งเป็นสินค้าหลายอัน อย่างถ้าเกิดในตารางนี้นะคะคุณโจสั่ง hammer กับ screwdriver ที่ order 1,000 นะคะ เราต้องเอาไปทำ normalization ตามรูปทางด้านขวามือก่อนนะคะ ก็คือเราต้องแยกข้อมูลนะคะว่าคุณโจ นามสกุลโจน address อยู่ที่ไหนนะ city อยู่ที่ไหน คุณซาเมีย ซาเมียอยู่ที่ไหนนะคะ นามสกุลอะไรอะไรเงี้ยนะคะเขาสั่งอะไรบ้างนะคะออเดอร์ที่เท่าไหร่ สั่ง Product อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีตัว line item เนาะ อันนี้ก็แปะลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้คือเอามาจาก Microsoft กับ ChatGPT นะคะ แล้วก็อันนี้ให้ดูเรื่องของ Entity Relation Diagram สักนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าเรียกว่า ERD เนาะ Entity Relation Diagram ก็จะประกอบไปด้วย Entity ก็คือสิ่งที่สนใจนะคะ Attribute คือคุณลักษณะ Relationship คือความสัมพันธ์ แล้วก็จะมีเรื่องของ cardinality แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ เพนแค่เอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อกรณีที่อนาคตนะคะ เพื่อนๆไปอ่านเจอในเอกสารบางอย่าง หรือในเว็บไซต์ก็จะได้รู้ว่าสัญลักษณ์ต่างๆ พวกนี้มันหมายถึงอะไรนะคะ อย่างเช่น Entity เนี่ยจะมีของ Chain Model กับ Crowfoot Model นะคะ ถ้าเกิดเป็น Chain Model เขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น Crowfoot เนี่ยมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็มีเส้นแบ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว attribute นะคะก็จะเป็นวงกลม แต่ถ้าเกิดของฝั่งตัวที่เป็น Crowfoot นะคะมันจะมี ข้อมูลนะคะอยู่ในนี้ relationship นะคะ ถ้า chain model มันจะมีสัญลักษณ์เนาะ แต่ว่าทางตัว Cloud Food Model เขาจะไม่มีนะคะ อันนี้ไม่ต้องจำไม่ต้องสนใจนะคะ แค่อาจจะรู้ไว้แล้วไปอ่านได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรก็เพียงพอแล้วนะคะ สิ่งที่อยากให้สนใจคือเรื่องของ entity attribute relationship cardinality ซึ่งจะพูดในสไลด์ถัดไปว่าคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ ERD ที่เป็นแบบ chain model แล้วก็ Cloud Food Model นะคะ จริงๆมันก็จะอ่านได้เป็นลักษณะประมาณว่า ลูกค้า วางออเดอร์นะคะ ก็คือลูกค้าสั่งสินค้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้าวางออเดอร์ก็คือลูกค้าสั่งสินค้าเนาะ แล้วมันก็จะมีองค์ประกอบต่างๆนะคะว่าลูกค้าคนนั้นนะคะเป็น ID อะไร ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน ออเดอร์นั้นนะคะคือ ID อะไร สั่งวันที่เท่าไหร่ order date เนาะ แล้วก็จะส่งวันที่เท่าไหร่ สังเกตว่ามันจะมีการขีดเส้นใต้ด้วยเนาะ ก็คือตัวที่มัน unique นะคะ ก็คือจะเป็น primary key นั่นเอง เดี๋ยวอันนี้เราจะเล่าให้ฟังถัดไปเนาะ แล้วก็อันนี้เพนมี ตัวนี้นะคะ วาดรูปในตัว Draw.io นะคะ ก็มีแปะลิงก์ของ Draw.io ไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เพนมีแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แต่เมื่อสักครู่มันกดไม่ติดเพราะว่าอยู่ในรูปที่ กำลัง present นะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้ Draw.io ในการวาดพวก er diagram ได้นะคะ ถ้าเกิดใคร อยากจะลองวาดด้วย Draw.io นะคะ แต่มันจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ใน YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวไว้ไปเปิดดูกันนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็มีการโยงเส้นให้ดูนะคะ ว่าสิ่งนี้คือ entity สิ่งนี้คือ attribute นะคะ สิ่งนี้คือ cardinality นะคะ ก็คือจะมีเลข1ตรงนี้เนาะ ตัว n ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนเส้นออกมา1เส้นแล้วกลายเป็น3เส้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ relationship นะคะ อย่างเช่นการวาง order ก็คือ place อันนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่จำเป็นต้องสนใจไอ้พวกไดอะแกรมเมื่อสักครู่นี้มากมายนะคะแต่ว่าขอให้ในอนาคตทุกคนอ่านได้ว่ามันคืออะไรก็พอ อย่างกรณีของ entity นะคะก็ให้จำไว้ว่ามันคือกลุ่มของสิ่งต่างๆที่เราสนใจจะเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูลหรือว่า database ของเรานะคะอย่างเช่น คน สถานที่สิ่งของนะคะ แล้วก็ในคนสถานที่สิ่งของเหล่านั้นเนี่ยก็จะมี attribute นะคะหรือว่าลักษณะหรือคุณสมบัติที่นำมาอธิบาย entity แล้วก็ความสัมพันธ์นั้นได้ อย่างเช่นกรณีที่เป็นคนก็จะมีเรื่องของชื่ออายุเพศที่อยู่ศาสนาเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถเก็บได้ แล้วก็ถ้าเป็นสถานที่ก็อาจจะมีเรื่องของชื่อสถานที่นั้นคืออะไร อยู่เมืองไหนประเทศอะไร latitude longitude คืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กรณีที่เป็นสิ่งของก็อย่างเช่น สิ่งของนั้นมันชื่ออะไร มีคำอธิบายของมันไหม มีราคาไหม มีจำนวนที่เป็น inventory stock ไหมนะคะ relationship นะคะก็คือการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง entity ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ก็คือลูกค้าสั่งสินค้านะคะอันนี้เขียนแบบ chain model แล้วก็อันนี้เป็นแบบ cloud food model นะคะลูกค้าสั่งสินค้า แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่นะคะว่าลูกค้าคนนั้น ID อะไรชื่ออะไรที่อยู่อะไร แล้วก็สิ่งที่สั่งนะคะมัน ID อะไร แล้วก็วันที่เท่าไหร่ ส่งเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบ one to many นะคะ อันนี้ก็จะเป็น one to many ก็อันนี้จะเป็น cardinality นะคะที่แสดงให้เห็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 1 ต่อ 1 นะคะ one to one อันนี้เขียนแบบ chain ก็จะเป็นตัวเลขธรรมดานะคะ ถ้าเกิดเขียนแบบ crow's foot ก็จะเป็นขีด แล้วก็ one to many นะคะก็จะเป็น 1 แล้วก็เป็นตัว n นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขีดเดียวนะคะกับตัว 3 ขีดนะคะก็คือเป็นเท้านกใช่ไหม แล้วก็ many to many นะคะก็จะเป็น m แล้วก็ n ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวขานกทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้เป็น one to one relationship นะคะเพนยกตัวอย่างเป็นกรณีอย่างเช่นว่าประเทศนะคะก็ต้องมีเมืองหลวงนะคะเมืองหลวงก็จะมีแค่ที่เดียวใช่ไหมก็เป็น 1 ต่อ 1 อันนี้นะคะตัว person ก็คือบุคคลก็จะมี ID card นะคะ ID card number ของเรามันจะไม่ซ้ำกันเนาะเลขบัตรประชาชน แล้วก็ถัดไปเป็น one to many นะคะ one to many ก็อย่างเช่นลูกค้านะคะสั่งสินค้า ก็คือในออเดอร์นั้นอะเราอาจจะสั่งสินค้าหลายอย่างนะ สั่งค้อนสั่งตะปูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นคุณครูนะคะสอนนักเรียนเนาะก็ในห้องเรียนก็จะมีครูหนึ่งคนมีนักเรียนหลาย ๆ คนนะคะโดยปกติใช่ไหม ถัดไปเป็น many to one นะคะ many to one ก็คือเหมือนแบบมองในอีกมุมหนึ่งอย่างเช่น พนักงานนะคะก็จะสังกัดหน่วยงานใช่ไหมคะก็คือในหน่วยงานนึงมันจะมีพนักงานหลาย ๆ คน อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนนะคะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะก็ในมหาวิทยาลัยมีนักเรียนหลาย ๆ คนนั่นเอง แล้วก็ตัว many to many นะคะ อันนี้ก็คืออย่างเช่นกรณีที่นักเรียนนะคะ ลงทะเบียนเรียนในวิชาต่างๆ ก็คือนักเรียน 1 คนเนี่ยอาจจะลงทะเบียนไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะลงวิชาบังคับที่เหมือนกัน แต่ว่าลงวิชาเลือกแตกต่างกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น many to many ซึ่งมันก็ควรจะมีอะไรบางอย่างมาคั่นระหว่าง table นั้นนะคะ เพื่อให้มันแบบไม่กลายเป็น many to many อ่ะก็เป็นเรื่องของการออกแบบนะคะฐานข้อมูล ซึ่งเรื่องของพวกรายละเอียดต่างๆนะคะอย่างเช่น primary key อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนนะคะไปดูที่วิดีโออันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอ part 2 ที่เมื่อสักครู่นี้มี part 1 ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเพนสรุปให้ในสไลด์หน้าท้ายๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าควรจะดูวิดีโออะไรบ้าง อันนี้ก็พูดถึง primary key ก่อนเนาะก็คือ field ที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะหรือว่า unique สำหรับระบุแต่ละ record ในตารางนะคะ ซึ่งเจ้า primary key เนี้ยมันจะมีลักษณะเด่นๆอยู่ก็คือมีค่าที่ไม่ซ้ำกันไม่เป็นค่าว่าง แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือตารางหนึ่งควรจะมี primary key แค่ตัวเดียว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กรณีที่เป็น table แบบนี้ ถ้าเกิดเราถามว่าอะไรมัน unique บ้างนะคะ unique ก็คือมีเอกลักษณ์ใช่ไหมอย่างกรณีของคุณทอมเนี่ยเรามีคุณทอมอยู่ 3 คนนะคะ แล้วบังเอิญมีคนนึงนามสกุลเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้นะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติมีโอกาสที่จะชื่อซ้ำกันค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะไม่เหมือนคนไทย คนไทยอาจจะชื่อซ้ำกันยากนิดนึงนะคะ ที่จะแบบซ้ำทั้งชื่อแล้วก็นามสกุล ทีนี้ถัดไปนะคะ มาดูเรื่องของกรณีที่เป็น street city zip code phone อย่างเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ unique เนาะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ อย่างเนี้ยก็แบบรอยอันเนียยอก็อยู่ที่เดียวกันใช่ไหม ถัดไปเป็นตัว foreign key นะคะ foreign key นะเหมือน primary key แต่ว่าไปอยู่อีก table หนึ่งนะคะ กฎของ foreign key ก็คือซ้ำกันในตารางได้นะคะ แล้วก็ใน entity หรือว่ากลุ่มของสิ่งที่สนใจก็สามารถมี foreign key ได้หลาย ๆ ตัว แล้วก็ตัว composite primary key นะคะ เป็นการใช้ field ที่มีเอกลักษณ์หลาย ๆ อันมาประกอบกันเพื่อทำให้แต่ละ record ในตารางมันมีความ unique ขึ้นมานะคะ กฎของ composite primary key เนี่ยก็คือต้องใช้ field ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็อย่าใช้ field ที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเพนเอามาจากใน YouTube ซึ่งอยากให้ทุกคนไปฟังตัว original นะคะที่ทาง Lucid App เขาสอนไว้นะคะค่อนข้างดี แล้วก็มีเรื่องของ Bridge Table ด้วยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ถามตัวเองนะคะว่ามีอะไรอีกไหมที่ควรจะบันทึกลงในฐานข้อมูล เป็นตารางที่แบบอยู่ระหว่าง many to many แล้วก็อันนี้นะคะเป็นคลิปที่เพนได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ มันจะมี 2 part part ที่1เนี่ยยาว 6 นาที แล้วก็ part ที่ 2 ยาว 15 นาทีแอนิเมชันดีมากนะคะ อยากให้ไปดู แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพนพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะดูยากเพราะว่าตอนนี้มันไม่เห็นแอนิเมชันนะคะ ไปดูที่คลิปต้นทางได้เลยนะคะ มันจะเห็นภาพมากๆ แล้วก็สำหรับตัวสไลด์สุดท้ายอันนี้ฝากไว้นะคะ ก็คือเพนลองไปหาพวก er diagram ที่ทุกคนน่าจะอ่านรู้เรื่องนะคะ อย่างอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ 20 topic entity relationship diagram example แต่ว่าตัวที่ทุกคนน่าจะอ่านแล้วเข้าใจเนี่ย ก็ยกตัวอย่างไว้ให้ทางด้านขวานะคะ อย่างเช่น library online shopping movie แล้วก็ product management นะคะ คลิกไปที่ตัวอันนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะพาไปที่ตัวเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มันมี diagram อยู่หลากหลาย อย่างอันนี้ก็จะเป็น faculty information นะคะ มีเรื่องของ hospital นะคะ มีเรื่องของเกมอะไรเงี้ย ก็ลองอ่านดูนะคะ แต่ว่าอันที่เพนคิดว่าทุกคนน่าจะอ่านแล้วแบบเข้าใจได้ง่ายเนี่ย ก็อย่างที่เมื่อสักครู่ได้บอกไปนะคะว่าอย่างเช่น movie อย่างเงี้ยทุกคนน่าจะอ่านรู้เรื่อง อันนี้จะเป็นโปรแกรมนะคะอีกอันหนึ่งของทาง eDrawMax นะคะก็คือของ Wondershare ถ้าเกิดใครแบบอยากจะดาวน์โหลดตัวนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะต้องเอาไปเปิดในโปรแกรมของเขานะคะซึ่งโปรแกรมเนี้ยเขาบอกว่ามันมีให้ติดตั้งได้หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะคะแต่ว่าเพนก็ไม่ได้โหลดมานะเพนก็แค่ เปิดอ่านดูอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่าง ER diagram นะคะที่สามารถเข้าไปดูได้ ก็จะเป็นลักษณะการเขียนที่ เป็นแบบ หลาย ๆ อย่างนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น Cheng model ใช่ไหมอันนี้เป็นเหมือน Cloud Foot Model นะอันนี้ก็จะมีความเป็นดูคล้ายๆ Database นิดนึงนะคะ ก็ลองไปศึกษาดู แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Lucidchart นะคะ Lucidchart ก็คือคนที่ทำ YouTube เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นบอกว่าให้ลองเข้าไปอ่าน นะคะ อันนี้ใช้ออนไลน์ได้นะ สามารถสมัครได้ฟรี เวลาเพื่อนๆกดสมัครไปเนี่ย มันอาจจะ prefer ว่าอยากได้เป็นอีเมลแบบ ของบริษัทหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆ คือเราสามารถใช้ Hotmail Gmail อะไรเงี้ยสร้างได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยถึงมันจะเขียนว่า work email อย่างเงี้ย แต่จริงๆ เราใช้ ตัวฟรีได้เลยนะคะ ตัว Hotmail ของเรา Gmail ของเราที่ไม่ใช่ของบริษัทนะคะสมัครแล้วก็เข้าไปใช้งานได้เลย นะคะ อันนี้ก็แปะไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากจะเข้ามาอ่านนะคะ ว่าเรื่องพวก er diagram นะคะ มันมีหน้าตาประมาณไหน ก็ลองมาเรียนรู้กันตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่เขียนแค่ low code นะคะ ก็ใช้เป็น SharePoint หรืออาจจะเป็น Dataverse เนี่ย ก็สามารถมาดูตรงนี้เพื่อทำความเข้าใจการออกแบบตัว Database ได้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวเว็บอันสุดท้ายเนี่ย เพนก็แปะมาให้ดูนะคะเผื่อทุกคนอาจจะได้เห็นตัวอย่างที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็จะมีการใช้ สัญลักษณ์ที่เป็นกุญแจ มีการระบุว่าอันนี้มันเป็น Data Type ประเภทอะไรนะคะ วาชา 255 integer 10 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น numeric 19 0 อะไรแบบเนี้ย ก็จะมีความเป็น database มากขึ้น ถ้าเป็นตัวเว็บสุดท้ายอันนี้นะคะ อันนี้เวลาที่เราไปทำในพวกโปรแกรมแบบ database อย่าง Microsoft SQL อะไรเงี้ย เขาจะบอกให้เราระบุพวกประเภทของข้อมูลอันนั้นคืออะไรด้วยนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆให้อ่านกันดูนะคะ ก็สำหรับเรื่อง ER diagram ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ เพนก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมาก ก็อยากให้ทุกคนลองไปฟัง ตัวที่เมื่อสักครู่เพนบอกนะคะก็คือตัว YouTube 2 อันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นตัวอย่างเพิ่มเติมก็มาดูที่ตัว 20 Topic of Entity Relationship Diagram กับตัว Lucidchart แล้วก็ Visual Paradigm ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากเป็นบอทกันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ